ตรง ทำความเคารพท่านประธานวันทยา หัด เอามือลง ตามระเบียบพัก ลูกเสือเนตรนารีตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประมุขแห่งกิจการลูกเสือไทย ตรงหน้า ระวัง วันทยา พัก
กองตรง
เรียนท่านประธาน ทางโรงเรียนถนอมพิศวิทยา ได้จัดโครงการบำเพ็ญส ธารณประโยชน์ เนื่องในวันสถาปนาลูกเสือ ตรงกับวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี ข้าพเจ้าในนามคณะกรรมการจัดกิจกรรมในโครงการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันสถาปนาลูกเสือ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 1 กรกฎาคม 2565 โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดดังนี้ 1. เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ก่อตั้งกิจการลูกเสือ 2. เพื่อพัฒนาลูกเสือทั้งกาย สติปัญญา จิตใจ และศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดี 3. ให้ลูกเสือมีความรับผิดชอบ สร้างสรรค์สังคม ให้มีความเจริญก้าวหน้า และความมั่นคงของประเทศชาติ ลูกเสือสำรอง และเนตรนารีสำรอง แสดงรหัส ลูกเสือและเนตรนารีสำรอง กล่าวตามข้าพเจ้าด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะยึดมั่น ในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ ต่อผู้อื่นทุกวัน เอามือลง ลูกเสือและเนตรนารีสามัญทุกคน แสดงรหัส ลูกเสือและเนตรนารีสามัญทุกคน กล่าวตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อ 3 ข้าจะปฏิบัติตาม กฎของลูกเสือ เอามือลง
ลำดับต่อไปครับตัวแทนจะกล่าวรายงานท่านประธานกราบเรียนเชิญท่านประธานครับ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวถึงความเป็นมาของสถาปนาลูกเสือ กราบเรียนเชิญค่ะ
ขอแสดงความ ชื่นชมต่อคณะผู้กำกับและคณะลูกเสือของโรงเรียนถนอมพิศวิทยา ที่ได้ร่วมแสดงพลังความพร้อมเพรียงความเข้มแข็ง ในพิธีเดินสวนสนามเนื่องในวันสถาปนาลูกเสือ ที่ได้มีการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 เพื่อฝึกหัดให้เยาวชน ของชาติให้มีระเบียบวินัยมีวัฒนธรรมทางจิตใจรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อส่วนรวมปลูกฝังให้มีความรักชาติบ้านเมืองอบรมให้เป็นพลเมืองดีของชาติเมื่อเติบโตขึ้น ขอให้คณะลูกเสือ ของโรงเรียนถนอมพิศวิทยาปฏิบัติให้สม ดังความตั้งพระหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวต่อไป
ลูกเสือเนตรนารี เตรียมตัวสวนสนาม ทำความเคารพต่อเกียรติยศวันทยา ลูกเสือเนตรนารีพร้อม ตรง เรียบอาวุธ กองสวนสนามซ้าย หัน กองตรง ตามระเบียบพัก ส่งประธาน กองตรง วันทยา พุทธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก ก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องลูกเสือเนตรนารีนะครับที่ร่วมกันนะครับทำกิจกรรมวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอาละสำหรับต่อไปก็จะขอเชิญชวนนะครับลูกเสือเนตรนารีนะครับร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของลูกเสือเนตรนารีนะครับ